ค่ำแล้วครับ วิถีชีวิตบ้านๆนะครับ ตะวันตกดินแล้วนะครับ มะพร้าวก็มีนะ เพื่อนๆ <laughs> มืดแล้ว เปิดแสงไม่ได้ครับ อ๋อเขาเร่งแสงอย่างนี้ อ๋อ อย่างนี้ นี่มะพร้าวนะครับผม มะพร้าวเตี้ย มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ไม่เตี้ยเท่าไหร่ สูงประมาณเมตรกว่าแล้วนะครับ นะครับ คนรักต้นไม้นะครับ รักการปลูกนะครับ อันนี้กำลังโตนะครับ อยู่ริม สระบัวนะครับ นะครับ บ้านแอดมินเป็นบ้านไม้ มีมุกหน้าบ้านนะครับ เป็นเสา ไม้แดงนะครับ นะครับ มีระเบียงเห็นไหมครับ <laughs> คงความเป็นบ้านๆนะครับ ยังตกแต่งไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ เป็นบ้านไม้ประยุกต์นะครับ เสา สูง1 เมตร นะครับ จากพื้นดินนะครับ เอาไว้ป้องกันปลวก ยังจัดสรรอะไรยังไม่เสร็จเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ อยู่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นไม้แดงนะครับ ไม้แดง เนี่ยเสา3ต้นนี้นะครับ นี่ครับ ไม้เก่า กำลังนะครับ ช่วงนี้ก็ เทพื้นไปได้หน่อยนะครับ นี่ว่าจะใส่กาแลนะครับ สวยๆ ยังไม่ได้ใส่เลยครับ ผ่านมาหลายปีแล้วครับ ตะวันกำลังตกดินนะครับ เสาต้นนี้เป็นไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงนะครับผม แก่นมากนะครับ เวลาเราใช้สว่านเจาะ โอ้โห ดอกสว่านแทบจะไหม้นะครับ เหลือแต่จะทำสีนะครับ ทำสีตรง ขอบนะครับ ระเบียงไอ้ตรงฝาบ้านนะครับ ขัดเงาแล้วก็ลงสีนะครับผม อันนี้เสาไม้แดงทั้งต้นนะครับ เดี๋ยวเรา จะ ขัดเงาครับนะครับผมสีมันเป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับ แค่ขัดเงานะครับ เป็นไม้แท้นะครับ ไม่ใช่ปูนนะครับ นี่ครับ ออกสีแดงๆเลยครับ สวยมาก ผมชอบแบบนี้แหละ นี่ครับ โค้งไปตามธรรมชาติ แต่ว่าโครงสร้างภายในเป็นเหล็กนะครับ เพราะว่า คือ เอาจุดนี้ป้องกันปลวกนะครับ แต่ว่ามองจากภายนอกนี่เป็นไม้นะครับ เป็นไม้หมดเลย ส่วนโครงสร้างภายในตัวบ้านเป็นไม้ครับ นะครับ แล้วก็ทำเสาหลอกไอ้เสาปูนนะครับ แล้วผมจะทำเสาตรงที่เห็นเนี่ย ให้ทำเป็นต้นไม้นะครับ ผมจะทำเป็นลายต้นไม้ ปั้นขึ้นนะครับ ค่อยๆทำไปครับผม โอเคครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ